สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ Grand Soccer Pro นะครับลาดพร้าวช่วงนี้นะฮะบอกได้เลยว่ากระแสฟุตบอลนะฮะแรงมากเลยถือโอกาสมาดูการซ้อมของอดีตนักฟุตบอลทีมชาตินะครับผมมาในที่แบบนี้นะฮะต้องขี่นี่เลยครับ Yamaha Nouvo เอส เอ็กซ์ นะฮะหัวฉีดอัจฉริยะคันนี้มา มันถึงจะสมศักดิ์ศรีครับผม อ้าวใช่เลย นี่ไงจีระเจริญสุขไง อดีตนักฟุตบอลทีมชาติ
อ้าวพี่โหนงไม่เจอกันนานเลยนะครับ
นี่มาดูเนี่ยว่ายังฟิตเหมือนเดิมเปล่า
ฟิตแน่นอนครับ
สักแมตช์ปะ
ลองเลยครับ
ได้ฮะ
ได้ครับ
อ้าวอุ้ยอุ้ยทำได้ไงวะเนี่ย นี่ยังเร็วแล้วก็แรงเหมือนเดิมเลยเนี่ย เหมือน Yamaha Nouvo เอส เอ็กซ์ หัวฉีดอัจฉริยะคันนี้เลยนะ
แน่นอนครับพี่ติดใจในความแรงเล่นได้ตามใจสั่งครับ และแผงหน้าปัดดิจิตอล Genius Mode อีกด้วยครับพี่
อัจฉริยะขั้นกว่า สมรรถนะขั้นสุดนะ ว่างๆไว้เจอกัน จะได้ไปเจอแก๊งสามช่าหน่อย โอ้หาคนปราบยากมากเลยเนี่ย
เอาให้หลังหักเลยพี่
โอ้ไม่สงสารนะ ไอ้นั่นก็หน้าหักไปตัวแล้ว
Yamaha Nouvo เอส เอ็กซ์ หัวฉีดอัจฉริยะใหม่